ช็อตเด็ดช็อตเด็ดโอ้โห
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่มากเลย
พี่เอาซูมใกล้ๆได้
เฮ้ยเฮ้ยมองแทบไม่เห็นเลย เฮ้ย มันติดได้ไงวะ
ตัวใหญ่ที่สุดในบ่อ โอ้
โอ้ยเกิดมาท้องพ่อผมก็เห็นนี่ครับพี่
ดูหน้าตาคนตกครับดูหน้าตาคนตกก่อนครับ
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่
มันติดยังไงวะ โอ้
เอาตัวใหญ่ที่สุดในบ่อ
ได้พี่ได้ใหญ่ที่สุดในบ่อเลยพี่ได้ใหญ่ที่สุดในบ่อ
ครับวันนี้มีน้องๆทีมงานมาหาที่บ้านครับก็เลยพามาตกปลาครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ่อที่ตกปลาวันก่อนนะครับ นะ เป็นตลาดน้ำนะที่คลองโสมครับ นี่ นี่พาน้องๆมาตกปลาครับ กิจกรรมว่างๆวันหยุด อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยลุงลุงมีชื่อไหมเนี่ยตรงนี้
บ้านสวนริมน้ำตลาดน้ำกระสุม
บ้านสวน บ้านสวนริมน้ำนะครับก็มีเป็น มีร้านอาหารเลยนะ มีร้านอาหาร มีบ่อตกปลา
ไหนใส่ใส่อาหารเท่าไหร่ดูดิใส่เม็ดเดียว ต้องต้องโน่นมันไม่กินแบบนั้น
ต้องใส่เป็นปั้น
ต้องต้องนั้น นี่แต่ย้ำมันเนื้อเดียวกัน
โอ้ปลาตะเพียนขึ้น
มันไม่กินหรอกแบบนั้น
ต้องใส่เป็นปั้น
นี่ นี่ต้องให้มันแต่เดี๋ยวมันได้ที่แล้วก็ ขยำเนื้อเดียว
อ่าตอดแล้วตอดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอืม ไหนนะฟองน้ำชัดเลยฟองน้ำจมแล้วชัดอุ้ย เกือบตาบอด เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ วันนี้ปลาอะไรนะ
ตามมิด
โอ้
อีฉัน
ตายหน่อยตายหน่อย
จระเม็ดจระเม็ดดูครับดูครับดูครับโอ้โห
เรือสังมาก่อน
ทำอะไร
ไปไปจุดไป
จระเม็ดจระเม็ด
ไปเอาที่
นะเดิน
ที่ก่อน
โอ้โห
ขนาดไอ้นี่ยังยังงงพี่ดู
เอาติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้ว ติดแล้ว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 อืมไซส์ประมาณโลครึ่งตัวนี้
โอ้
นี่เราเล่นน้ำเลยฮะ
ปล่อยไป เดี๋ยวไว้ก่อน
อ๋อพี่ถอดถอดหมดแล้วดูแล้ว
ฮะ หืม
ถอดหมด
ดูหน้าตานี่ เป็นตัวไง ตอนละตอนละตอนละจมละ ไปละไปละไปละ
ถอดอย่างเดียวนี่พี่
อืม มันใส่เหยื่อเล็กเกินมันมีแต่ปลาตัวเล็กมากิน กี่เบ็ดขาดไปอันนึงแล้วครับ ตัวใหญ่ไม่ใหญ่คิดดูจนเบ็ดขาดเลย เปลี่ยนเบ็ดใหม่
ต่อเที่ยเหรียญสิ
มาแล้วมาแล้วมา ไหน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 ดูตัวดิโอ้โหไซโลได้
ไปโล แปดโลพี่
ตัวเมื่อกี้กูว่าเนี่ย
โอ้ยแปดโลพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออตัวใหญ่หน่อยตัวนี้ สะสมไว้ก่อนสะสมไว้ก่อน
อืม
โอ้ยขึ้นเถอะ
เล่นให้มันเหนื่อยไหม
โอ้โห
โอ้ยแปดโล
ตัวเดิมปะเนี่ยพี่
หนึ่งตัว
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
เอา
เอาเลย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 โอ้ยเด่นหมานยิงหมานจระเม็ดยิง จระเม็ดจระเม็ด จระเม็ดจระเม็ดอือ ว้าว สองตัวแล้วครับสองตัวแล้ว
ต้องตัดกิ่งนี้ออก
อืมเทียบกับของไอชาติเมื่อกี้ โอ้โหเทียบไม่ติด
เบ็ดขาด
เอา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 แล้วเอาแล้วเอาแล้วเยอะก่อนเยอะก่อนเยอะก่อน โอ้ย
มาแล้วสองกิโลได้พี่ตัวนี้
โอ้ย
สองกิโลได้
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเบ็ดเป็นไงเนาะ ปลาตะเพียน ได้ก่อนกัน ฮะ บูมมึงเชียร์ใครบูม เฮ้ยเฮ้ยดึงแล้วชาติดึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหวิ่งเลยวิ่งเร็ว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 เฮ้ยโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหหมานไหม
แน่เลยดู
หมานไหม ตัวนี้น่าจะโลครึ่ง เล็กกว่าตัวเมื่อกี้อีก <laughs> ปลาตะเพียน ทอด
โอ้ยยังว่ะ เฮ้ยเฮ้ย
นี่แต่ปลาเล็ก ถ้ามันกัด ตอดหัวหาเล่นนี่เลย
ถ้ามันต่อมือบุ๊บเลย
ไม่ใหญ่
ไหนไหนไหน สองโลแล้วตัวนี้อืม
ใหญ่มาก
โอ้เบ็ดงอพี่
อืมโอ้ยตัวแค่นี้เบ็ดงอถ้าเจอตัวใหญ่เบ็ดหักก็ว่านี่ โอ้
กี่คลิปแล้วพี่
ได้แล้วเกือบโลแล้วเกือบโลแล้ว นี่ครับปลาที่เราได้ครับ ประมาณเกือบสองโลแล้วตอนนี้
หมดเหยื่อนะวะ
หมดแล้วมั้งยา นะครับใครอยากมาตกปลาก็มาได้นะครับเปิดทุกวันตรงนี้นะครับ เปิดทุกวัน เอาละละเอา จัดไปจัดไปโอ้โหมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ชาติมึงอายไหมชาติ ชาติมึงอายไหมเอาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ไอชาติ สุสานชาติจังวะ โอเค สามโตนี่ประมาณโลครึ่ง ตอนนี้ได้ประมาณสองกิโลแล้ว
เอาเพิ่งเห็นทั้งสี่ไม่ตาย
โอ้โหโอ้ อะไรอะชาติ ดังบุ๊กเลย ปากขาดแล้วผมว่าเนี่ย ไปมันลากไปสักกิโลนึงก่อน
เอาแล้วนะ
ติดไหม
เอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้ว
เอาเอาบก
อยู่ไหม
ทุย
หยุด
ปลาซิวลากไง
เดี๋ยวมันใส่เหยื่อก้อนใหญ่ไหม
อืม
ต้องดูด้วยนะน้ำมันวนตรงไหนแล้วเราไปใส่นะ
ไอชาติไม่รู้เรื่องรู้ราวหาอะไรเลยหลับหูหลับตาตกอย่างเดียว คัดไซส์หน่อยดิ บอกมันตัวเล็กไม่ต้องมากิน นี่นี่นี่ดูของเด่นดูของเด่นดิ
โอ้ยตัวเล็กไม่ค่อยมีหรอกพี่
อ๋อตัวใหญ่ดิตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาเลยเอาเลยขาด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 
ดูดิวะดิวะ
อันนี้แปดโลกว่าใช่ไหมพี่
โอ้โห
กัดนะ
จริงเหรอ
กัด ดูฟันมันนะ
เรียบร้อยจาระเม็ดอีกแล้วครับท่านจาระเม็ดอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ ดีเยี่ยม
อืม อ่า ไอ้ฮ่า
ไปยังวะ ครบสามโลยังไงพี่
โอ้ยตอนนี้เอาสามโลเลยพี่
สามโลไง
จะกลับแล้วเหรอ
สามกิโลวันนี้
น่าจะเกิดแล้วแหละ
ไม่ถึง ประมาณสองโลกว่าตอนนี้ โดนมาโดนมา โอ้จาระเม็ดอีกแล้ว จาระเม็ดอีกแล้ว โอ้ยเด่นมันได้แต่จาระเม็ดหมดเลย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
ลุงก็หมดบ่อแล้ว
จาระเม็ดตัวที่ห้าแล้วครับ โอ้โห ไซส์กำลังเหมาะเลยครับ อือหือ
พี่แทงแทงแดงร้อยเองนะ
อือหือ ดึงเลยดึงเลยดึงเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้โหไซส์นี้ เออ มาแล้วครับไซส์ใหญ่มาแล้วนิลไซส์ใหญ่ นี่ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ปั๊บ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 โอเค
โอ้พี่เก้า หกแต้ม
ตอนนี้เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับจาระเม็ดมาอีกแล้วครับ
พี่ใช่หกแต้มมันจัก จักได้สองไง
อืม
มาได้อีกแล้วตัวนี้
ไหนไหนมาโชว์ตัวกันมาโชว์ตัวกัน
พี่มันออกมาสองนี้ไงนี่น้ำเงินสี่แดงสี่น้ำเงินอีกสี่
เอาได้ใส่ไปใส่ไป
เออน้ำเงินอีกสอง
ใส่ไป
ใส่อะไร
ใส่ไปสี่สิบ
น้ำเงินอะนะ
อืม ไหนชาติไปดูดิ มาแล้วครับมาแล้ว อืม จาระเม็กจาระเม็กโอ้ยโอ้ปากมันดูปากมันดิ อืม
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าปลาปิรันย่าน้ำจืดครับ
ดูฟันมัน ดูฟันมัน
เห็นไหมครับ
อืม
มันสามารถกัดคนได้
โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห นี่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  โอ้ดูปากมันนี่กลับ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 อยู่นี่เบ็ดไม่ขาดได้ไง โอ้
ลองให้มันกัดนิ้วดูนะครับว่ามันเจ็บไหมครับ
เอาดูดู ลองดู ไม่ถ้ามันเจ็บก็เอาออกเลย มาดูปลาที่เราได้ครับจาระเม็ดล้วนๆครับมีปลานิล
กัดชีวุฒทีเลย
ปนอยู่ตัวหนึ่งไหมว้าวเชี่ยเอ้ยปลานิล ดูดู โอ้ไซส์นี้ตัวแรกตัวแรกเลยมั้งตัวนี้
อืม
อืม ไซส์ big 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 ทั้งนั้นเลยครับ ดูชาติจะโชว์กินปลาสดๆนะครับ ใบกิวจะโชว์กินปลาสดๆนะครับเอาคาบหัว
ปลา
จุ๊บ จุ๊บปากที่นี่
ปลาจาระเม็ดนึ่งมะนาวนะครับสุดยอดมากจะบอกให้
จุ๊บปากไหม เอาจุ๊บ
เดี๋ยวฟ้าผ่า
ครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องจบคลิปไว้แค่นี้กันนะครับนะ บรรยากาศดีๆพยากมาตกปลากันมามาได้นะครับนะ แถวคลองโสมครับบ่อตกปลาคลองโสมมันเป็นตลาดน้ำนะเขาทำเป็นตลาดน้ำ มาตกปลาได้ครับ เบ็ดคันละร้อยยี่สิบบาท เบ็ดเขามีให้อาหารก็มีให้ร้อยยี่สิบบาทนะเดี๋ยวจะพาเบ็ดมาตกเองก็ได้ครับนะ ก็คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ